เป็นผู้ใหญ่บ้านไปประชุมมาครับ วันนี้ก็รวมลูกบ้านแจ้งผลการประชุม
เมื่อวานเนี่ยข้าไปประชุมที่อำเภอมา เขาบอกให้พวกเราเนี่ยนะ ไปเปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่ เรียกว่าไปทำบัตรประชาชนใหม่อะ ทำแบบบัตรสแมัทแต๊ด
ฮะ บัตรอะไรนะ ขออีกทีสิผู้ใหญ่
อย่าลืมนะพรุ่งนี้พากันไปที่อำเภอทำบัตรสแมัทแต๊ด
<laughs> สมาร์ทการ์ดเพี้ยนไปนิดเดียวถึงผิดมากเลยครับ แล้ววันรุ่งขึ้น
มาทำอะไรคะ
มาทำบัตรสแมัทแต๊ดครับ
นั่นเอาแล้ว เอาแล้ว
ทำอะไรนะ
ทำบัตรสแมัทแต๊ด
สมาร์ทการ์ดโอ้ย
แล้วคุณล่ะ
บัตรสแมัทแต๊ดครับ
เฮ้ยสมาร์ทการ์ดเว้ย
แล้วคุณล่ะ
สแมัทแต๊ด
แล้วคุณล่ะ
บัตรสแมัทแต๊ด
ตกลงทั้งหมดนี่มาทำ
บัตรสแมัทแต๊ด
ลูกบ้านผมลูกบ้านผม
<laughs> ภูมิใจ ภูมิใจเนอะผู้ใหญ่เนอะโง่ยังไงก็มีพวกเยอะซะด้วย
ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่